6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกัน
นั่นแหละ
โอ้วันนี้ทำกับข้าว ลูกหลานอยู่บ้าน
มาถ่ายรูปอีกแล้ว มาถ่ายคลิปอีกแล้ว
อ่ะแล้ววันนี้ไม่ขายของเหรอ
ขาย
เอาไม่เห็นเสียบลูกชิ้นเลย
ขายของอันของเก่า
อ๋อ
ให้มันหมดไงแล้วพวกนี้ก็หยุดอีก
หยุดอ๋อที่พี่บอกอะนะ
เฮียอามก็จะเลี้ยงศพเฮีย
ผัดดอกกระหล่ำใส่หมู
เขาจะไป จะพา ไปตลาดมันไปซื้อกุ้งซื้อกั้งอะไรปิ้งหาอะไรไม่รู้หอย
อันนี้ต้มยำสามเกลอ
ต้มยำสามเกลือ แม่งเอ้ยลมพัดแก๊สแม่ง ไอเรื่องอะไรวะฝ่าจะเดือด
พี่ไม่เอาอะไรมาบัง
มันแรกมันมีนี่อันนึงเหลือมันแบกออกไปไงที่กั้นลม ชิมเลย
ยังไม่สุกเลย
ไม่เคยนั่นเลย เฮ้ยรสชาติ
เป็นไงราดข้าวให้มาลิน
ใช้ได้ มาลินแม่งไม่ชอบกินค่อยชอบกินพวกไอเนี้ย ต้มจืดต้มแจดอะไรมั่ง
เออ
ยังใส่ผงชูรสยังไหม
ยัง
ยังใส่แต่เกลือ
ใส่แต่เกลือ เราใส่เปรี้ยวแล้วเหรอ
ยังให้มันนั่นกันเคี่ยวให้มันเปื่อยไงตีนที่มันเปื่อยช้า
เกลือเกลือผงนัวขาดไม่ได้ครับ